ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะครับ ครับวัดเราแจกอย่างเดียว
เป็นพระลูกเสือเลย
แจกอย่างเดียว อะไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำบุญได้นะครับถ้าพรุ่งนี้ไม่มาทำบุญบุญปีใหม่ไม่ได้นะครับ อันนี้จะอยู่ทรงอยู่อย่างนี้นะครับ ทำเบาๆนะครับพรุ่งนี้เราใส่บาตรอีกนะครับ เราจะแจกคนทำบุญมาทำบุญนะครับพรุ่งนี้
อ่า
ครับ
วันพรุ่งนี้ก็
อย่าได้แล้วอย่าเอาไปอีกนะครับ
ใส่บาตร
เพราะพรุ่งนี้ต้องทำบุญนะครับเราจะแจก
อ่า
คนมาทำบุญนะครับ
ได้วัตถุมงคลเลยก็กลับมาหมดนะเดี๋ยวรับพรก่อนนะ
ใครมาทำบุญกับวัดเราพรุ่งนี้ ได้ของ ที่เราจะแจกนะครับ ขนาดสมัย จำได้ไหมสมัยฝังลูกนิมิตอ่ะที่เอามาแจกเนี่ย เออตั้งแต่พศไหนฝังลูกนิมิตอ่ะ ได้เดี๋ยวก่อนมารับกับอาจารย์อยู่
เอาเอาสีเหลืองมาอีกสักแพ็คนึง เอามา
พรุ่งนี้อย่าลืมมาทำบุญที่นี่ครับทำบุญปี